มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าว คุณมื้อนี้กับตากับแม่ กำลังปั่น
กับพิม
เออกับพิมพ์ ได้ป่นกุ้งพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยตายเฮีย ป่นกุ้ง เอาเอาขึ้นในลูกซ่อนอยู่ใส่ล่ะ ป่นกุ้งใส่ ใส่หยังเอา
ใส่ใส่โคก
ใส่ข้าวคั่ว ใส่โคก
<laughs> ใส่อีหยังเอาว่าซั่น
ใส่ข้าวคั่วใส่โคก
เห็นปะ อ่ะตั้งจังซี่ก็ได้จังซี่เห็น เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ น้องบีนั่งผู้เดียวกระบังเมื่อล่ะ
มาบอกให้มาเอาเขาก็เดี๋ยวเขาลงสี โอ้ยมันกะนี่เนาะมันกะบังตัวนี้เนาะมันกะบ่เห็นคนกุ้ง
เป็นไง
เอาลง
ไปฟัง
มันบ่เห็นคนกุ้งกันแล้ว
บ่เห็น เห็นปะ เออเห็นแล้วล่ะ
มีดไปล่ะ ประกาศแนวใดเนาะบ้านนี้
อืม ต้องแถว อ๋อผักสะระแหน่ ใส่ผักสะระแหน่แก้ อืดท้องปั๊ม
มันมีปลาแก้วเนาะ
อืม
หอมแก้วมันยังหอม คนกุ้ง
ตอนนี้เราค่อยนี่ นี่จริงที่ละเดือนไม่อยู่เลยเนาะมันตายหมด
มันตายเบิด คนเป็นประจำเดือนไปเดือนของเรา
ใบเลื่อย
ตาย
หอมเปรย์ผักชีใบเลื่อย หมูปิ้งไม่ได้หน่อย
แต่ประมาณ ที่ใหม่ไหมอะค่ะ
อันใบก็บอกเขา เนี่ยมึงยังลดลงลดลงได้มาเห็นเห็นไหม
เป็นไง
มันมันเอาอย่างเขาเงินเงิน ฮะ มันรวมคืออะไรบุอย่างนี้มาอยู่เขามาไม่ทันเขา
แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนใหม่เด้อ
น้ำเขา น้ำเขาเป็นตะขาบคือขาด
เพราะเลยตื่น
เห็นอะไรมั้ยเห็นมานานแล้ว
อ่ะมาไปหน้าบ้านนะ
อืม
อืม
รู้ตามแหง
มันจะตักหนึ่ง อย่าง
แล้วไปตำ
ตำจน
ตำแก้วไปบังม่วง
ม่วง
นี่แม่ต้องมาบ่มีมีสายบ่แม่น
โอ้ย
เป็นไงแบบแล้วเปิดลำโพง
อ๋อ
แล้วมังม้วนม้วนเลย
บักไส้
อันนี้บักชาย
อันนี้กับบักไส้คือกัน
นี่บักชายคือกัน
อืม
แต่ว่าคนละไส้
มันชาย
ใช่ใช่ที่ขี่รถตำมันอันนี้เฮาก็บ่แม่น
บ่แม่น
เมื่อวานนี้ก็เห็น ก็เลยว่าเอ้าผู้ใดแท้หั่นดอก
ไส้ดีไส้พวกไม่ใหญ่พ่อใหญ่เหลี่ยมพ่อใหญ่อันนั้นจังซี่
คิดว่าไปนี่ตายนะ
เออ
ว่ายังเราขี่รถแสดงบอกกูแล้ว
นึกว่าเป็นพ่อใหญ่นี่
ว่าลงว่าขี่เพลงขี่รถพวกเปิดเพลงเอ้าก็เล่าตายแล้วก็มาขี่รถ
เข้าใจผิดแต่สองคน
เออตายเวลา
ต้นหอมกับซี่หอม
ก็ผิดแล้วแต่พ่อใหญ่เวทก็ยังว่าผู้นี้
นึกว่าผู้นี้
ผู้เพิ่นพาอีขวัญขี่รถอัน
อืม
เปิดอัน อันนั้นอ้อมบ้านน่ะแม่หั่น
เปิดเพลงของแม่ติ
พ่อใหญ่เวท มาแม่น
บัก บักชายนั่นเขาเอิญมันบักนาย
แม่นทั้งหน้าทั้งใต้เขาเจ้าเอิ้น
อืม บักนาย บักมันตายอ่ะ เขาเอิญมันเลยบักนายมันสีดำดำ
เห็น เห็นแล้วเปิดเพลงมากมือนั่นเอ้าบ่แม่นพ่อใหญ่นี่จะบอกหั่นดอก
แต่ว่าเบาเลี้ยงเราน่ะคนบาปากใต้ไปในหลุมพุ่น หลาย
อืมตกลงแม่นบ่
บ่ละเนาะกระต่ายนึงตายเนาะ บักใต้นั้นบ่ได้ตาย ที่เขาเจ้าเว้านั่นว่าใต้พญาลินพุ่นเด้ บักใต้พญาลินบ่ได้ซื้อนายบาดนี่ เออมีสองซื้อ มีซื้อเดียว
เอาไปลูก เสียงขึ้นแล้วเด้อ <laughs> ร้องเพลงได้แล้วเสียงขึ้นแล้ว
ไปห้องที่ละมือนี่
เออเออ
ดนตรีสดพร้อม
โอ้ยกุ้งบ่ตาย อืมกุ้งปลาทู
มันแห้ง แห้งเล่นดนตรีสดเลย
อืม
วันนี้ละลูกหอดบ่ายหอดเที่ยงหมดแรงกับนี่หนัง
อืมปังเนาะ
เจ้าภาพเพิ่นเอามาลงทั้งเฮียนเพิ่นพุ่น
กอง กองแฮะ
กอง กองแห่ตีอยู่หันเลยบ่ได้ไปไส
พี่น้องยังอยากเห็นน้องบีเต้นบ่เดี๋ยวสิพาไปเมือง
มื้อแรงมีหนังเด้อพี่น้อง มื้ออื่นจะมีหมอลำ
นี่เป็นเรื่องผีอีกเหรอให้โอกาสยังมากแบบนี้
อันนี้เจ้าภาพเพิ่น เจ้าภาพรักเพิ่นจ้าง เจ้าภาพผู้เพิ่นน่ะนี่โบสถ์เอ้ยอันอีหยังก็เฮ้อพระประธาน
รับประทานที่คนต่าง
ผู้เพิ่นสร้าง
ใบใหญ่ดีเนาะผักซี่ก็ได้
เพิ่นไงลงมาแล้วนะอีบีอะบ่
อืม
ลงแล้ว
รู้
โอ้ผมคือแม่ก่อนอ่ะ
อย่าลืมมาไปอันถวายพระก่อนเนาะลูก
เมื่อใดไปเห็นต้น
สิบสอง
ต้นมีเจ้าองค์ละความหมู่สิบสอง
หาสิบเก้าองค์
เปิดเห็นบอก
บอกเอาไปถวายอันนี้ซื้อๆถวายเพศถวายอันนี้ซื้อ
อ๋อ เอาเขาไปถวายเพศทั้งไปได้ไปถวายยังบ่แรง
ๆอืมเอาขึ้นไปถวายนั่นเพิ่นเพิ่นกันนั่นเองเพิ่นดอก
ลงทานน้ำเห็นยังบ่แรง เอาเลยไปใส่เพศ
ว่านะเราไปเราไปถวายเพิ่นเลยนะ ถ้าเดียวนั่นแหละ ยกใจผู้คนผู้เดียวเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เก็บไปเพิ่นนี่เพิ่นผู้ใดอยากได้เพิ่นก็ ปันกันเอาดอกพระ
เดี๋ยวว่าแม่หยัง เมื่อวานหลวงพ่อให้
หลวงพ่อให้หยังเมื่อวานผู้สงให้หยัง
ให้ เงินไปซื้อหยังบุญน้องเบียร์ไปไว้น้ำตา
ป่า
เอาน้องพิมพ์ไปไว้น้ำพ่อใหญ่
แต่แม่ผู้ได้จะเป็นสิคัก
<laughs> พ่อใหญ่อยู่ในวัด ถ้าเป็นผู้ชายบ่แล่นน้ำก้นกันน้ำพ่อใหญ่เหมือนมือล่ะอยู่ในวัด
เออ แม่ผู้ได้อันนี้มันเป็นแม่ยิง
โง่หาบ่เห็น
แม่ก็บอก
บอกแม่หน่อยไว้อยู่
แม่บ่บอกจะบอก
อืม ผมก็เลยบอกตาแม่หน่อยเห็นอยู่บอกตาในเด้อดอกอืมเราเราสิลืมผู้ใดบุ
ที่ไหนเห็นอยู่บ่ ที่ไหนที่ลืมให้
อืม
กินได้มันสิแก้หวัด
ให้เพื่อนๆก็ได้สุดเลย
กินเลยมันแก้หวัด อืม มันสิลืมมีหาข้าวจี่เลย ข้าวจี่หวาน
เอาหลานกูไปไหนวะท่าน
แบบ
เอาเห็นมันอยู่นี่ได้หรอท่านเนี่ยก็ดี เอา
ไอ้มาแต่มันไปเฮียนแม่ยายพัน แม่มันร้านไปทางผมมันเป็นอย่างเนี่ยมันไปซื้อไข่แบบ แม่พันใส่มันไปซื้ออหย่างก็พ่อฟิวอ่ะ
แต่แม่พันมาเห็นน้อยๆมากบ่มีเอาไปหยังหันเราหันอันแล้วก็อย่างเราใส่เขาไปซื้อไข่มาแล้วคุณหันดอก
ก็พักกันเล่นไปไป
พอพอฝรั่งคนเอิญฮัลโหล เราเอิญลูกเรา เราเอิญมันวางลูกแล้วสิเป็นหยัง
อืม เนี่ยจะบอกว่า
กำลัง
นั่งแต่ไม่อ่อน
หมด หมดเมื่อมันล่ะ
เนี่ยแป๊บมือหน่อยยังใจอ่อนนะหัว
อะไรมือว่านเหรอเขาจะบอก
ไม่โยกปากยัง ตรงนี้เขาจะ
เก้านาทีละเก้านาที
อยู่วันที่เท่าไหร่กัน ไปไปจดก่อนไปจดทะเบียนสมรส
ไปก่อนพี่น้อง อ๋อปนกุ้งปิ้งหมูแซ่บๆก็แม่
อืมอืม
จ้า
เขากี้
กินของกี้ไปพร้อม กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศหนาวหนาวบ่หนาวดอกมันไปใส่เสียรถ
มันล่มล่มเริ่มล่มแต่เมื่อคืนนี่
<laughs> ไปก็ แบน
พระเจ้าว่าฝน
เสียงน้องบีกะขึ้นแล้วละขึ้นมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยระวังนะพี่น้องโลกมาใหม่เล็กหน่อยหลายไข่หลาย
ไข่ไข่หลาย หลานก็บ่มีแห้งแต่นอนโรงพยาบาลอยู่
หลานก็ได้นอนโรงพยาบาลอีกเนาะ
ลูกของอัน
ลูกของ
ลูกพี่ลูกน้องน้องบีนี่ล่ะ เพิ่นนอน
อา หลานอา
ลูกของลูก แม่น ไปไปก้อนมื้อนี้ครับสวัสดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
เจอกันโรงทานค่ะ